ทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในแมป รถไฟ สร้างรถไฟครับ วันนี้เพิ่งมาเล่นนะครับ เพิ่งซื้อของมา แต่ผมจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งหนึ่ง เป็นไปซื้ออื่นๆมาทำ โอเค เอารถแบบเป็นรถไฟใหญ่ๆ แต่ว่าทำเป็นรถไฟ ผู้โดยสารน่าจะพอใช้ได้อยู่นะ มาครับ เราเกิดใหม่0ครั้ง ไหนดูการเกิดใหม่ดู การเกิดใหม่เรามี0ครั้งจริงๆ ซื้อน้ำมันดีๆเยอะๆ มาขวดใหญ่เลย นี่แน่ ซื้อไว้ได้แล้วล่ะ มาครับโอเค ได้เวลาย้ายที่รถไฟก่อนนะแป๊บนึง ย้าย ขวดใหญ่เลย เดี๋ยวขยับก่อน โอเค มา แบบนี้เลย ขวดใหญ่ ขวดใหญ่ มาครับ ได้เวลาเพิ่มความเร็ว มาขยับที่เลย มากันนะครับ มา มันเป็นตรงนี้เอง ร้านค้าชิ้นส่วนมาขายใหม่เหรอ โอเค ได้เวลา สร้างหน้าต่าง มา นี่ไงหน้าต่างมาแล้ว มันแบบ เป็น มาแบบนี้เหมือนเดิม น้ำมันเพิ่มมา สุดอลังการ มา <coughs> สร้างรถไฟตรงนี้ มานั่งเลย เดี๋ยวเวลา ไหนดูความเร็วสิ ความเร็ว 126 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มารับคน นี่มารับแล้ว อันนี้ยังไม่เคยเล่นนะครับ ผมเคยเล่นแต่อยู่ในคอมเครื่องใหญ่ <coughs> มาเลย ไปเลย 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 ซิ่ง ซิ่งเลยทีนี้ โอเค ไป ไปเลย ไปเลยเพื่อน ไปเลยรถไฟของฉัน ไป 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 ไปเลย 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 นี่มาถึงแล้ว โอเค มาลงรถไฟเลย มาขึ้น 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 นี่ มาขึ้นแล้ว2คน <coughs> อาจจะเป็นรถไฟใหม่ที่ฉันเพิ่งสร้างก็ได้นะ โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย โว้ว เครื่องเร่งนี่หว่า ว้าว สุด สุดเหาะ มาครับ มา เดี๋ยวเวลาเพิ่มความเร็วไปกันเลย เอาเลยนะ เดี๋ยว อย่าพึ่งเสียพึ่ง เอาเชื้อเพลิงเยอะ <coughs> โว้ว รถไฟผมแรง 186 เมตรเลย กิโลเมตรนี่มันจะไม่ได้ค่อยไกลเท่าไหร่ เดี๋ยว จอดก่อน จอดก่อน คนจะมาขึ้นอยู่เนี่ย เฮ้ย มาขึ้นได้แค่สอง ไม่ มาขึ้นได้แค่คนเดียวเหรอเนี่ย โอเค งั้นไปต่อเลย <coughs> บางทีรถไฟผมน่าจะไม่ได้เร็วนะ <coughs> มันแค่ 186 เมตรเอง บางทีมันจะไม่เร็วขึ้นนะ ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ไป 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 ไปกันเลย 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 ขึ้นรถไปบนรถไฟขอบบนนี้ นี่ นี่ ไปกันเลย มาครับ มา โอเค ได้เวลา แบบนี้เลย มา มาเลยครับ พวกนี้ เดี๋ยวเวลาดูความเร็ว โอ้โห 243 เลยความเร็วนี้ เงินก็ขึ้นเร็วสิ <coughs> มาขึ้นเร็ว พวกสองคนนี้มา ขึ้นคนเดียวเลยเนี่ย ไม่หยุด โอเค ไปเลย ไปเลย มาครับไปซื้อ ไปนี่เป็น ไปกันเลย <coughs> เท่าไหร่เนี่ย <coughs> รอจนกว่ามันจะเร็ว มาขึ้นแค่สองคน มันยิ้ม มันยิ้ม ทำแบบนี้ <coughs> แบบนี้ก็ได้เงินเยอะขึ้นสิ จะไปรับเพื่อนคนถัดไป มันจะหมดแล้ว มันจะหมดเวลาแล้วเร็ว ดีซื้อมาได้แล้ว มา โอเค ขึ้นก่อน ไปก่อนนะคะปิว ไปก่อนนะคะปิว ไปกันเลย ไปเลย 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 ไป โอเค ไปกันเลย เฮ้ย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  เดี๋ยวมีคนมารับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้านชิ้นส่วนจัดหาใหม่ เฮ้ย มันอ่านข้างบนนี่หว่า ไปเลยครับ ไปเลย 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ 10,000 แล้ว อีกนิดเดียว นี่ได้เกิดใหม่แล้วล่ะ กดเลย นี่เราเกิดใหม่ครั้ง ที่แรก โอเค เอาล่ะสำหรับวันนี้ทุกคนขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปที่ผมยอดนิยมผมได้ประมาณ 200,000 โอเค ถ้าทุกคน อยากมาดูช่องของผมอย่าลืม กดติดตามและกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ